มันอันนั้นหรือเปล่า
มาทุกคนพาทุกคนมากินข้าวเช้ากันนะ
ล้างอะไร
นี่ห้องใหญ่
ขออนุญาตนะทุกคนนั่งท่าแบบนี้เลยกินบ้านๆ
เฮ้ย
นี่
ไก่
ได้ไก่มานะคะทุกคน อันนี้หมกอะไรยาย
หมกปลาหมกไข่ปลา
หมกปลา หมกไข่ปลานะคะทุกคน อาหารพื้นบ้านเราแต่อร่อยมาก อันนี้ก็แกงหน่อไม้ค่ะทุกคน มีแต่ของแซ่บๆทั้งนั้นเลย ดูถ้านั่งกินก่อนนะทุกคนว่ามันแซ่บแค่ไหน
จะพุ่งแล้วจะพุ่งแล้ว
อันนี้
แกะแกะ
ห่อ
แหนมเนื้อ
แหนมเนื้อทุกคน ขออนุญาตนะคะสำหรับคนที่ไม่กินเนื้อ นี่ค่ะ ห่อละเท่าไหร่ห่อละ10 บาทแต่ว่า ได้เยอะนะคะทุกคน10 บาทแต่ได้เยอะ ปลาบ้านเราคนอร่อยมากแซ่บมากเลย ยิ่งเจอหน่อไม้บ้านเราเนี่ยของอีสานเรา หาที่ไหนไม่ได้ อุ้ยคำใหญ่ๆนะทุกคนเนาะ
จะกินแม่นี่แต่ไอ้นี่แต่
อร่อย
กองนี่แหละมัวไม่เตือนนี่
ผักกันจองทุกคนกินแกงหน่อไม้ มากเลย ใหญ่เลยทุกคน
ทำหลุดแล้วไม่รอเลยทีนี้